บ่อนเคลื่อนที่ครับบ่อนเคลื่อนที่โปรดสังเกตด้านหน้ารถนะครับเป็นคนขับ
แล้วยังคะ
ด้านหน้ารถเป็นคนขับนะครับ
แล้วยังคะ
ตอนนี้กำลัง
อ้าว VIDEO เหรอคะโอ้ไม่หรอก่
บ อนนี้กำลังมูฟไปที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับ
ไม่เอาค่ะ
มีสาครนะครับนุจร
แค่เป็นีพ่อตะเกีย
มินตรา
ค่ะ
ปาริชาติยกมือนะคะศักดายกมือ
อ้าวแล้ว หกแต้มหนึ่ง
แววตายกมือค่ะ
เปิด เปิดเปิดเปิดหกแต้มหนึ่งตามเปิด เปิดหกแต้มหนึ่งตามเว้ย อีบอย40มา
รู้ว่ามันแดกก็เล่นอยู่มาอยู่นะ
หกแต้มหนึ่งตามบอย40มาเลยเร็ว บอย40เอาไปดิ เร็วๆหกแต้มหนึ่งต่ำเร็วๆ
สาครทำเนียนสาคร
ไอ้บอยมันจ่ายเยอะใจปลา
นั่งทำผุงผุยอยู่สาคร
ไอ้บอยมันจ่ายของมือนี้
น่าสงสารเนาะ
จ่ายแบลกับ
พี่เมย์ให้หนู20เลยก็ได้ตานี้ตาเดียว
30 บาท เป็นไงล่ะเล่นไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะ
ให้หนู20เลยก็ได้
ก็แดกเขาหมดซะอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่า มันยังไม่ยอมเล่นเลยอ่ะ
พี่เมย์ให้หนู 20เลยนะ
เมื่อไหร่มันจะเล่นฮะ เปล่า
สักรอบได้ไหมเนี่ย
เกี่ยว ไม้การมานานกินการความสัมพันธ์เหมือนเดิมไม่ยอมอ๋อด้วยครับพร้อมนะครับ
นี่ไงหนูยังไม่ได้ตังค์เลยไม่มีไม่
ส่วนด้านหลังรถนะคะด้านหลังรถก็มีคุณสุเทพนะคะ
เดี๋ยวขอตกลงก่อนนะ
กับภรรยาสุดที่รักนะคะน้องส้มของเราอันนี้เป็น VIDEO ค่ะครับ มายุรี
อายุลาค่ะ
เอามายุรา รู้สึกจะแดดส่องนะคะไม่เห็นหน้านิดนึงนะคะ
พี่เข้าใจไหมพี่เข้าใจไหมเรื่องนี้เงินทองจริงใจความสัมพันธ์เดิม
ปาริชาติทัศมาลี
นี่เจ้าคะมือไหมคะเจ้าคะใช้มือไหมคะ
นะ อะไร เป็นสักมือหนึ่งค่ะ20
มือไหนคะจิ้มเลยค่ะจิ้มเป็นรากฐานด้วยค่ะ
เจ้ามือจิ้มตรงไหนเจ้ามือจิ้มตรงโอเคตรงนั้นก็ตรงนั้นได้ไปจัดไปจัด
รู้ว่ากินแล้วยังจะเล่นนี่
จัด ไป
ก็อยากให้มันกินน่ะ
เอาอะไรใช่ไหม มือถือไปมือถือเราหนึ่งสอง เจ้าหา
ไอ้ตายแล้ว
อ้าวเจ้าหาแหมกูอยากกินเลยเจ้าหาช่วยกันหาซูมให้ตัวเองด้วยนะคะ
สองเก้าค่ะ หลักฐานหลักฐาน
เอาค่ะ สองเด้งสองเด้ง โอ้ตายละ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เงินนี้ต้องไปใส่กรอบแล้วนะ
ไม่ทำไมอ่ะ ทันค่ะ
ก็กล้าจอดีเห็นไหมบอกแล้วว่าจะแดกมันยังไง
บอกเหรอ
เบียร์ไม่หมดยังเบียร์
นั่งจ้ะเดี๋ยว